โลกในปัจจุบัน เทคโนโลยีพัฒนาขึ้น แต่ศีลธรรมกลับลดลง จริงๆ แล้วมีหลายมิติ ทั้งด้านสังคม จิตใจ และวิธีที่เรามองโลก หนึ่ง ทำไมเรารู้สึกว่าเทคโนโลยีก้าวหน้า แต่คนเสื่อมลง หนึ่งจุดหนึ่ง เทคโนโลยีช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้น แต่จิตใจเราไม่ได้พัฒนาไปพร้อมกัน เรามีสมาร์ทโฟน อินเทอร์เน็ต เอ ไอ การแพทย์ทันสมัย การเดินทางสะดวก เป็นต้น แต่ความโลภ ความโกรธ ความหลงยังอยู่ครบ แถมมีเครื่องมือเสริมพลังอย่างโซเชียลหรือเทคโนโลยีมาขยายให้แรงขึ้น อยากโกงก็โกงออนไลน์ได้ อยากนินทา ก็นินทาผ่านโพสต์ แชร์ ขยายเป็นหลักหมื่นคนได้ อยากหลอกลวง ก็ทำเว็บปลอม ทำเพจปลอม หลอกเงินคนได้ทั่วประเทศ เลยกลายเป็นว่านิสัยไม่ดีเดิมๆของมนุษย์ ถูกเทคโนโลยีขยายขนาด จนเรารู้สึกว่าศีลธรรมมันแย่ลงมาก หนึ่งจุดสอง เพราะเรามองเห็นความชั่วได้ง่ายกว่ายุคก่อน เมื่อก่อน ถ้ามีคนทำผิด อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ คนรู้กันไม่กี่คน ข่าวร้ายกว่าจะถึงกัน ใช้เวลาเป็นวัน เป็นเดือน แต่ทุกวันนี้ ข่าวข่มขืน ฆ่า ขโมย ฉ้อโกง ด่ากันตีกันต่างๆ ขึ้นฟีดทุกวัน เราเลยเสพด้านมืดของสังคมแบบรวดเร็วและถี่มาก ทำให้เกิดความรู้สึกว่า สมัยนี้คนเลวเยอะขึ้น ศีลธรรมตกต่ำ ทั้งที่ความจริงอาจจะไม่ใช่คนเลวขึ้น แต่เป็นเพราะเราเห็นสิ่งเลวๆได้เร็วขึ้นและมากขึ้นผ่านเทคโนโลยี หนึ่งจุดสาม ค่านิยมเปลี่ยนเร็ว ทันสมัยขึ้น แต่บางที่ขาดรากฐาน ยุคโซเชียลทำให้ค่านิยมเปลี่ยนเร็วมาก เช่น วัดคุณค่าคน จากยอดไลค์ ยอดแชร์ ยอด follower ภาพลักษณ์ ความรวย ความหรู ถูกยกเป็นเป้าหมาย ความอดทน ความพอเพียง ความเรียบง่าย กลายเป็นเชย เมื่อสิ่งที่สังคมชมคือ ความรวยไว ความดังไว ความปัง คนบางส่วนจึงยอมลดคุณธรรม เพื่อแลกกับสิ่งเหล่านั้น เช่น โกหกเพื่อยอดขาย ทำคอนเทนต์ผิดศีลธรรมเพื่อยอดวิว หลอกลวงคนอื่น เพราะคิดว่า ขอแค่กูรอดก็พอ สอง ศีลธรรมลดลงจริงไหม หรือรูปแบบมันเปลี่ยนไป เราต้องแยกระหว่างศีลธรรมจริงๆ เป็นต้น กับรูปแบบภายนอก เช่น บางทีเราอาจรู้สึกว่า เด็กสมัยนี้พูดตรง แต่งตัวเปิด เถียงผู้ใหญ่ เลยมองว่าไม่มีมารยาท ศีลธรรมตกต่ำ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เด็กสมัยนี้สนใจสิทธิมนุษยชน ต่อต้านการรังแก กล้าพูดเรื่องยุติธรรม ซึ่งทั้งหมดนี่ก็เป็นศีลธรรมในรูปแบบใหม่เหมือนกัน ดังนั้นบางครั้งเราไม่ได้เห็นศีลธรรมลดลง แต่เห็นว่าศีลธรรมแบบเก่า ถูกท้าทายด้วยค่านิยมแบบใหม่ สาม. เทคโนโลยีกับด้านมืดในใจคน ลองดูทีละข้อว่าเทคโนโลยีไปขยายอะไรในตัวเรา สิ่งดีที่ถูกขยาย การบริจาคออนไลน์ช่วยคนที่เดือดร้อนได้ทั่วประเทศ การรวมกลุ่มทำความดีทำจิตอาสา นัดกันง่ายขึ้น ความรู้ดีๆ ธรรมะ คลิปสอนใจ แชร์กันเยอะขึ้น สิ่งแย่ที่ถูกขยาย ข่าวปลอม fake news ทำให้คนหลงผิด คอนเทนต์ปลุกปั่น ความเกลียดชังแบ่งฝ่าย การโกงการหลอกลวงทางออนไลน์ การเสพติดมีเดียทำให้สมาธิสั้นขาดสติ เทคโนโลยีเองเป็นกลาง มันคือมีดเล่มหนึ่ง ใช้ทำอาหารก็ได้ ใช้ทำร้ายคนก็ได้ สิ่งที่กำหนดคือจิตใจและศีลธรรมของคนใช้ สี่. ทำไมรู้สึกว่าศีลธรรมหายไปจากระบบชีวิตประจำวัน สี่จุดหนึ่ง ชีวิตเร่งรีบแข่งขันสูง คนต้องทำงานแข่งกับเวลาแข่งกับคนอื่น เมื่อเหนื่อยเครียด ขาดเวลาใส่ใจตัวเอง สติลดลง ความใจเย็นลดลง ศีลธรรมถูกดันไปอยู่หลังสุด บางคนรู้ว่าต้องซื่อสัตย์แต่ก็คิดว่า ถ้าไม่โกงเลยก็อยู่ไม่ได้ นี่คือจุดที่ระบบสังคมผลักคน ให้ยอมลดศีลธรรมเพื่อความอยู่รอด สี่จุดสอง ครอบครัวกับการอบรม ลดบทบาทลง เมื่อก่อน เด็กอยู่กับพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย มีการสอนศีลสอนธรรมพูดคุยกัน ตอนนี้พ่อแม่ต้องทำงานหนัก ลูกอยู่กับมือถือตั้งแต่เด็ก คนเลี้ยงลูกบางทีไม่ใช่พ่อแม่ แต่คือ YouTube TikTok เกม อินฟลูเอนเซอร์ศีลธรรมเลยไม่ได้มาจากแบบอย่างใกล้ตัว แต่ปะปนมาจากสื่อดีบ้างไม่ดีบ้าง ห้า. สรุปเชิงลึก เทคโนโลยีก้าวหน้า แต่ศีลธรรมถดถอย หรือว่าศีลธรรมไม่ทันเทคโนโลยี พูดให้ลึกก็คือ ความสามารถภายนอกของมนุษย์ก้าวเร็วมาก แต่ความลึกซึ้งทางจิตใจและคุณธรรมเติบโตช้ากว่า เหมือนเรามีรถสปอร์ตแรงมาก แต่คนขับไม่มีใบขับขี่ ไม่มีวุฒิภาวะ ผลคือ โอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงขึ้นมาก เทคโนโลยีก็เช่นกัน ถ้าคนใช้มีศีลธรรม เทคโนโลยีคือพลังมหาศาลในการทำดี ถ้าคนใช้ขาดศีลธรรม เทคโนโลยีคืออาวุธทำลายตัวเองและสังคม หก แล้วเราควรทำยังไงในฐานะหนึ่งคนในยุคแบบนี้ แม้ภาพรวมสังคมจะดูน่าหดหู่ แต่เรายังทำอะไรได้หลายอย่าง หกจุดหนึ่ง ฝึกสติกับเทคโนโลยี ใช้ให้รู้ตัว ไม่ไหลไปกับดราม่าข่าวลบต่างๆ ตั้งเวลาเล่นโซเชียล ไม่ปล่อยให้ตัวเองติดจนเสียการงานหรือความสัมพันธ์ หกจุดสอง รักษาศีลธรรมพื้นฐาน ซื่อสัตย์แม้จะเสียเปรียบระยะสั้น มีเมตตาไม่ซ้ำเติมคน ไม่ใช้เทคโนโลยีทำร้ายใครทั้งทางตรงและทางอ้อม หกจุดสาม เป็นตัวอย่างเล็กๆ ให้คนรอบตัว ถ้าเราใช้โซเชียลไปในทางดี มีเหตุผลไม่ด่าทอ ถ้าเราไม่แชร์ข่าวปลอม ไม่ร่วมดราม่าทำร้ายใคร สิ่งเล็กๆของเรานี่แหละ คือการเพิ่มศีลธรรมให้โลกใบนี้ทีละนิด เจ็ด มองอีกมุมหนึ่ง ประโยคของคุณคือสัญญาณของความดี แค่คุณตั้งข้อสังเกตว่า เทคโนโลยีพัฒนาขึ้น แต่ศีลธรรมกลับลดลง แสดงว่าในใจคุณยังให้คุณค่ากับศีลธรรม ไม่เฉยชา ไม่มองว่าความดีเป็นเรื่องเชยหรือล้าสมัย ซึ่งนี่แหละ คือเมล็ดพันธุ์สำคัญของการเปลี่ยนสังคม เริ่มจากการมองเห็นปัญหา